สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น วันนี้เราพบกันในวันจันทร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มต้นกันที่ความงดงามของวัดพระนอนค่ะ ที่แฝงไว้ด้วยแง่คิดคติธรรมทางพุทธปรัชญา ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ติดตามได้จากมรดกโลกทางวัฒนธรรม ในบริบทพระพุทธศาสนาค่ะ
วัดพระนอนเป็นวัดที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร สร้างในสมัยสุโขทัยตอนปลาย วัดพระนอนแตกต่างกว่าวัดอื่นๆเห็นได้จากสิ่งก่อสร้างต่างๆ ส่วนใหญ่ใช้ศิลาแลงแบบชิ้นเดียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ทั้งความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรและงานฝีมือศิลปกรรม ในรูปแบบของสกุลช่างกำแพงเพชร ที่ปรากฏผ่านงานสถาปัตยกรรมและประติมากรรม ตลอดจนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์โบราณคดี สิ่งก่อสร้างสำคัญของวัด พระอุโบสถ ตั้งอยู่ด้านหน้าสุด รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ย่อมุมเป็นมุกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ฐานบัวลูกแก้วอกไก่ ภายในอาคารปรากฏฐานชุกชี ที่ใช้ประดิษฐานพระพุทธรูป ด้านนอกอาคารมีเสาศิลาแลงแปดเหลี่ยม แท่งเดียวตลอด ที่มีขนาดสูงใหญ่สำหรับรับชายคาที่ยื่นออกมาเลยผนัง เคยมีฐานใบเสมาแปดฐานโดยรอบ สลักจากหินชนวนลวดลายพันพฤกษา ปัจจุบันนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกำแพงเพชร วิหารพระนอนถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญ ภายในอาคารมีแท่นประดิษฐานพระพุทธรูปอิริยาบถไสยาเป็นพระประธาน ส่วนองค์พระพุทธรูปพังทลายคงเหลือแต่ส่วนของโกลนของพระบาท ส่วนฐานของวิหารพระนอนนี้จะต่างกับฐานวิหารอื่นๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อเป็นฐานหน้ากระดานและฐานบัวคว่ำ นิยมทำฐานสูงไม่มีหน้าต่าง แต่เจาะผนังเป็นช่องลม หรือให้แสงผ่านเข้ามาได้ เสาที่เรียงรายอยู่ภายในอาคารเป็นเสาศิลาแลงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ แบบชิ้นเดียวที่ใหญ่ที่สุด น้ำหนักกว่า สิบสี่ ตัน ปัจจุบันค่อนข้างสมบูรณ์ เจดีย์ประธานมีความงดงามมาก ทรงระฆังขนาดใหญ่ ฐานหน้ากระดาน ล่างสุดก่อเป็นสี่เหลี่ยม ด้านหน้าทำเป็นซุ้มพระหรือมุกเล็กๆยื่นออกมา มีฐานแปดเหลี่ยมที่ซ้อนลดหลั่นกันหลายชั้น รูปแบบเฉพาะเมืองกำแพงเพชร ส่วนของยอดเจดีย์พังทลายหักไป วัดพระนอนโดยแผนผังของวัดสร้างตามคติจักรวาลคือ เจดีย์ประธานตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางของวัด เปรียบได้กับเขาพระสุเมรุ ในทางพระพุทธศาสนามีความเชื่อว่ามนุษย์อาศัยอยู่พื้นดินรอบเขาพระสุเมรุ ใต้เขาพระสุเมรุเป็นที่อยู่ของเทพอสูร นาคครุฑ ถัดขึ้นไปเป็นที่อยู่ของเหล่าเทวดา ถัดจากเทวดาเป็นพรหม จากพุทธปรัชญาการทำความดีจะนำให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี